สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะแม ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะ เป็นเดือนที่คนที่เกิดปีมะแมเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยในเรื่องของการแข่งขันนะ เป็นเดือนที่ยังมีปัญหาให้ต้องแก้ไขอยู่ โดยเฉพาะในเรื่องของการปรับโครงสร้างต่างๆนะคะ หรือปัญหาภายในเนี่ยนะ มีโอกาสที่จะเข้ามา ฉะนั้นต้องมีสตินะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ ไพ่ที่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองเป็นอิทธิพลของไพ่การทำงาน ความกระตือรือร้นนะคะ หรือว่าไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายถือว่าเป็นตำแหน่งที่จะเข้ามานะ ส่งเสริมในเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนนี้มีความคิดที่คล้ายคลึงกันนะคะ แล้วค่อนข้างที่จะเข้ามานะอุปถัมภ์นะคะ ทำให้เราเกิดในเรื่องของโอกาสหรือเกิดความก้าวหน้านะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนี้ต้องระมัดระวังนะ จะมีปัญหาความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันน่ะ เรื่องของการทะเลาะวิวาทนะคะ หรือเรื่องของความวิตกกังวลบางอย่าง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาหรือเกิดความกระทบกระทั่งกันในช่วงเดือนนี้ อันนี้ยังต้องระมัดระวังให้มากที่สุด ปัญหาด้านความรักนะคะ ปัญหาความไม่ลงรอยกันนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังด้วย ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าอ่ะให้รอบคอบ อาจจะมีปัญหามีความวุ่นวายเกิดขึ้น โดยเฉพาะบ้านเนี่ยอาจจะต่อเติมซ่อมแซมทำครัวนะคะ แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดในตำแหน่งของบ้านด้วยนะ ก็คือเรื่องของฟืนไฟต่างๆ อันนี้ให้รอบคอบ ขโมยขโจรนี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ ก็ยังมีเรื่องของการซ่อมแซม หรือบางคนก็เป็นเดือนที่มีการโยกย้ายปรากฏขึ้นนะคะ อาจจะมีการขายก็ได้นะ บางคนขายบ้านออกไปนะคะ อันนี้ก็ยังต้องรอบคอบอยู่นะคะ ส่วนในตำแหน่งของสำนักงานร้านค้าเนี่ยนะ มันก็จะมีปัญหาความวุ่นวายอะนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือค่อนข้างที่จะติดขัดนะคะ ในช่วงเดือนนี้โดยเฉพาะนะ คนที่เกี่ยวข้องกับงานผู้หลักผู้ใหญ่นะ อาจจะเข้ามานะ ทำให้เราเกิดความหงุดหงิดใจ หรือมีปัญหาที่ไม่คาดคิด ไม่คาดฝันปรากฏขึ้นด้วย อันนี้ก็ต้องเตรียมพร้อม แล้วก็ต้องมีสติให้มากๆ ถ้าเดือนนี้ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีการซ่อมแซมเกิดขึ้น ไม่มีการโยกย้ายนะคะ ก็ให้ไปตรวจสอบบริเวณบ้านนะคะ ว่ามีรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวหรือเปล่านะ ให้ไปแก้ให้ไปซ่อมซะ มันจะทำให้เรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้ใหญ่ ปัญหาสุขภาพด้วยนะ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ ก็อาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันบ้างนะ เพราะไพ่ห้าดาบอะ ความคิดที่ไม่ลงรอยกันนะคะ หรือว่าญาติพี่น้องก็อาจจะอยากให้เปลี่ยนงานใหม่นะ หรือว่าอยากให้ไปทำงานที่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าคนที่เกิดปีมะแมเองนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของความคิดที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของญาติพี่น้องเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเชื่อในความสามารถของตัวเองมากกว่านะคะ ฉะนั้นมองว่ายังเป็นตำแหน่งที่ยังต้องปรับอยู่ แต่ถือว่านะยังเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของโอกาสนะคะ หรือว่าการทำงานให้กันอยู่นะคะ ในตำแหน่งของบริวารถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะ บริวารจะเข้ามาเป็นที่ปรึกษานะคะ หรือเข้ามานะคะ ร่วมงานหรือประสานงานกันได้เป็นอย่างดีนะ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ อันนี้ถือว่าดี บางคนมีลูกสองคนน่ะนะ ก็น่าที่จะมีข่าวดีเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ หรือมีเรื่องของการเรียนนะคะที่ประสบความสำเร็จนะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนี่ต้องระมัดระวังนะ จะมีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ แต่เป็นปัญหาระยะสั้นนะคะ ฉะนั้นต้องค่อยๆปรับกันนิดนึงนะคะ คนที่เกิดปีมะแมนี่ถือว่าเป็นเดือนที่มีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงนะ หรือมีความคิดที่จะเริ่มต้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างในช่วงเดือนนี้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ความสามารถของตัวเองนะ ยังมองว่าเกิดโอกาสไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็แนะนำว่าถ้ามีความคิดที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ ก็ใจเย็นๆนะคะ รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ จะทำให้ในเรื่องของโอกาสเข้ามาแน่นอน หรือมีความคิดที่จะทำธุรกิจอะไรลงทุนอะไร ก็ต้องรู้จักไปเรียนรู้หรือหาข้อมูลด้วย ก็จะเกิดนะคะประโยชน์นะคะ ที่ดีอ่ะสำหรับคนที่เกิดปีมะแมนะคะ การทำงานนะคะของคนที่เกิดปีมะแม ในช่วงเดือนนี้นะคะ มีไพ่การทำงานปรากฏขึ้นเนี่ยนะคะโอ้โหห้าใบเลยนะ มีสองใบก็ว่าเยอะแล้วอันนี้นี่คือห้าใบเลยนะ งานเยอะ งานหนัก งานมากนะคะ มีทั้งโอกาสนะ แล้วก็มีทั้งปัญหาเข้ามานะคะ ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ การเดินทางนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานนี้ค่อนข้างที่จะติดขัดนะคะ หรือว่ามีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ที่ต้องแก้ไขนะคะ โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนเนี่ยนะ ต้องระมัดระวัง มันจะมีปัญหาบางอย่างนะ ซึ่งคนที่เกิดปีมะแมเองนะคะ ต้องลงไปแก้ไขด้วยตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องของสัญญา เรื่องของเงื่อนไขบางอย่างนะคะ หรือว่าการเคลื่อนไหวด้านการทำงานต่างๆ ในช่วงต้นเดือนนะ ก็ยังไม่ค่อยส่งผลในด้านดีเท่าไหร่นะ พอเข้าไปสู่ในช่วงกลางเดือนไปแล้วนะ ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่การทำงานเนี่ยมันเริ่มที่จะมีโอกาสเกิดขึ้น แต่ก็ยังมีปัญหาเข้ามาอยู่นะคะ ซึ่งทำให้สถานการณ์ต่างๆนี่นะคะ ก็ยังทำให้คนที่เกิดปีมะแมเนี่ยนะคะ ยังว้าวุ่นใจมากๆเลย โดยเฉพาะนะคะ ในเรื่องของปัญหากับเพื่อนนะคะ หรือปัญหากับผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ ก็อาจจะเข้ามาด้วยนะคะ แต่ว่านะคนที่เกิดปีมะแมเนี่ยนะคะ ยังมีคนให้กำลังใจนะคะ หรือยังสามารถที่จะแก้ไขปัญหาไปได้นะ ไพ่การทำงานนะ อัศวินไม้คือเรื่องของการเดินทาง ความสามารถความกระตือรือร้นนะ หันสู่ไพ่สี่ถ้วยนะ มันจะเป็นการเดินทางที่เราไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ หรือไม่ได้ดั่งใจอะนะคะ ห้าไม้นะ การแข่งขันด้านการทำงาน การต่อสู้ ขัดแย้งนะคะ หรือว่างานธุรกิจเนี่ยมันมีการแข่งขันค่อนข้างสูง โดยเฉพาะการแข่งขันหรือปัญหาที่เกิดขึ้นต้องใช้ในเรื่องของตัวกลางตัวแทน อันนี้ต้องไประมัดระวังนะ หรือจำเป็นต้องใช้อ่ะ หรือการโฆษณาการประชาสัมพันธ์นะ หรือการร่วมงานกัน สองถึงสาม คนเนี่ยนะ มันจำเป็นที่จะเกิดขึ้นนะคะสองไม้คือที่ปรึกษา อันนี้มองว่าดีนะคะ แล้วก็หกไม้คือผลงานต้องใช้เวลา เก้าไม้ก็คืออยากจะเปลี่ยนงานแล้วก็รู้สึกเหนื่อยนะคะ ในเรื่องของการทำงาน แต่ยังรักและหวงแหนนะ ยังไม่อยากจะไปไหนนะคะ การทำงานในช่วงเดือนนี้ก็เลยเป็นการทำงานที่ มีทั้งโอกาสนะคะ แล้วก็มีทั้งปัญหาเข้ามามากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวติดขัดสัญญาการเดินทาง ความขัดแย้งการเจรจานะคะ หรือว่าในเรื่องของปัญหาต่างๆนะที่ยังเข้ามาทำให้คนที่เกิดปีมะแมเนี่ยนะต้องแก้ไขอย่างหนักเลยในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ว่านะทุกสิ่งทุกอย่างนะก็โคจรไปสู่ตำแหน่งของไพ่ที่ดีคือไพ่ดวงดาวหรือไพ่เดอะสตาร์ภาพรวมยังมีช่องทางนะคะ หรือยังเกิดโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีมะแมอยู่นะ แต่ถามว่าการทำงานช่วงนี้ถือว่าหนักแล้วเหนื่อยไหมก็มีปัญหาแน่นอน ฉะนั้นต้องเตรียมพร้อมกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่ด้วย โดยเฉพาะเรื่องของสัญญาต่างๆ อาจจะมีการคลาดเคลื่อน มีเรื่องของการผิดสัญญาเกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหากับผู้ใหญ่ปัญหากับเพื่อนก็ต้องไปปรับต้องไปแก้ไขในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่เหรียญหรือไพ่การเงินไม่ได้ปรากฏขึ้นเลยนะคะ ฉะนั้นการเงินก็อาจจะต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะ เงินยังมาจากงานอยู่นะคะ ฉะนั้นรายได้นะก็ต้องควบคุมนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกปรากฏขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมร้าน ปัญหาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะ เรื่องของการโยกย้ายต่างๆนะ ก็อาจจะเกิดขึ้นนะ ความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์นะ ก็อาจจะเข้ามาด้วยนะคะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบเรื่องของการเงินอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ก็มองว่ายังเป็นการเงินที่ยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ แต่ว่าไพ่ที่เสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะเป็นการเงินที่อาจจะเคลื่อนไหวในทิศทางที่เรายังต้องแบบ ระมัดระวังนะคะ ให้มากที่สุดในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะ ถือว่าไม่โดดเด่นนะ คือในเรื่องของความรักต้องมองอย่างนี้ คนโสดบางคนเนี่ยนะ เป็นคนที่มีมาตรฐานในเรื่องของการเลือกนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะมีความรู้สึกว่า เออ เราอยากจะมีเรื่องของความคิดที่อยากจะเปิดรับในเรื่องของความรักแล้วล่ะ อาจต้องปรับในเรื่องของมาตรฐานลงมาหน่อยนะคะ ฉะนั้นมองว่าความรักเนี่ยมีนะ มีคนเข้ามาคุยนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนเก่าๆเนี่ยกลับเข้ามาด้วยในช่วงเดือนนี้นะ แต่ความรักก็ยังไม่ค่อยที่จะโดดเด่นเท่าไหร่ อาจจะเป็นเดือนที่ต้องเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน แล้วก็พัฒนากันไปก่อนนะคะ เพราะไพ่สี่ถ้วยหรือสามดาบเนี่ย มันยังเป็นปัญหาชีวิตคู่นะ หรือว่าปัญหาที่ในเรื่องของการพัฒนากันเนี่ย มันต้องใช้เวลานิดนึงนะ โดยเฉพาะคนโสดเนี่ยรักมีปัญหานะ รักมีอุปสรรค โดยเฉพาะอุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่นี่แหละ อาจจะเข้ามาเป็นตัวแปรขัดขวางในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ หรือว่ามีปัญหาจุกจิกกวนใจบ้างนะคะ แต่เดือนนี้ถือว่ายังกลับมาปรับกันได้นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะ ปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆนี่แหละ มันจะทำให้เป็นปัญหาบานปลายนะคะ แล้วอาจจะลามไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบนะคะ ในเรื่องของ ของปัญหานะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงนี้ด้วยนะคะ ก็พยายามที่จะปรับกันให้เยอะๆอะไรที่มันมองผ่านได้ก็มองผ่านไป ปัญหาจุกจิกนะคะ ก็ต้องลดลงบ้างเนี่ยอย่าจู้จี้จุกจิกมาก บางทีเป็นเดือนที่แบบบ่นเยอะมากนะคะ อันนี้ก็ต้องไปลดตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะ ก็ปัญหาช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะ กรดไหลย้อนนะ อาหารเป็นพิษนะคะ ท้องร่วงเนี่ยนะคะ หรือว่าท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ช่องท้องไม่ค่อยดีนะ บางคนก็มีปัญหาเกี่ยวข้องกับลำไส้ด้วยนะคะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของอ่าระบบการไหลเวียนของเลือด คุณสุภาพสตรีนี่ประจำเดือนนะ อาการปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ หรือการอักเสบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณทรวงอกถึงศีรษะ หรือปวดเหงือกปวดฟันเนี่ยนะ มีโอกาสที่จะเข้ามานะคะ การทำงานของไตนะคะ หรือว่ากระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบได้นะ ถุงน้ำดีท่อน้ำดีก็ต้องระมัดระวังนะคะ คือไปควบคุมเรื่องของการกินน่ะถ้าเราสามารถควบคุมเรื่องของการกินได้นะคะ แล้วก็กินให้เป็นประโยชน์ กินให้เป็นเวลา อย่ากินจุกกินจิกนะ บางคนนี่มีการรับประทานอาหารเสริมด้วย นี่ก็ต้องรับประทานให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็นะมีปัญหาช่วงล่างนะคะอ่านะคะ ก็ให้ดูแลสุขภาพร่างกายละกันนะคะ เรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการผ่าตัดนี้ต้องระมัดระวังนะ บางคนก็หัวใจความดัน ที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าจะเหมารวมมาว่าทุกคนต้องเป็นโรคนี้หมดนะ เพียงแต่ว่าตำแหน่งไพ่ที่บอกมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นแต่ละคนนะคะ ก็อาจจะมีปัญหานะคะ ที่อาจจะไม่ใช่ทุกโรค แต่บางคนก็มีปัญหาช่องท้อง บางคนก็มีปัญหาความดันโรคหัวใจนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาอุบัติเหตุนะ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของคนแต่ละวันด้วยนะแต่ถ้าเราเห็นแล้วว่าไพ่มันขึ้นเราก็ไปรอบคอบนะ มันจะได้ไม่เป็นปัญหาที่หนักหรือบานปลายนะคะ และสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดเนี่ยนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะ ต้องไปใส่ใจกันในช่วงเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีจะสรุปว่าอย่างไรนะ ไพ่ยิปซีก็บอกว่าการทำงานให้ระวังจะถูกล็อบบี้นะคะ หรือว่าจะมีคนเข้ามานะ สร้างปัญหาในเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะเอกสารด้านการทำงานต่างๆ นี้ต้องตรวจสอบการร่วมหุ้นลงทุนนะคะ หรือว่าในเรื่องของสัญญาต่างๆเนี่ยให้ระมัดระวังจะเจอสัญญาทาสนะ หรือว่าถูกเอาเปรียบนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะ คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจนะ ยังมีเล่ห์เหลี่ยม หรือยังมีกลโกงอยู่นะคะ ยังไว้ใจไม่ได้ นี่ก็ให้ตรวจสอบเรื่องผลประโยชน์หรือการทำงานให้มากสักนิดนึง ส่วนคนที่ทำงานประจำก็ระมัดระวังอำนาจมืดนะคะ คือต้องพยายามทำงานด้วยความซื่อสัตย์จริงใจอะนะคะ แล้วก็ต้องทำให้ถูกต้องด้วยนะคะ จะทำให้การทำงานยังเกิดโอกาสที่ดีอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ ก็อาจจะสรุปว่ารายได้การเงินของคนที่เกิดปีมะแมเนี่ยยังถือว่ายังเกิดโอกาสอยู่ แต่เป็นเดือนที่จะหมุนเงินเยอะ อันนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสรุปแล้วคนโสดนะอาจจะพบรักนะคะ จากคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือผู้ใหญ่อะติดต่อในเรื่องของความรักมาให้หรือความสัมพันธ์ที่ที่เราเจอแล้วล่ะคนเนี้ยนะคะเราก็ควรที่จะปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนนะคะหาที่ปรึกษาในเรื่องของความรักซะก่อนนะคะจะทำให้เรื่องของการพัฒนาหรือการคบหากันดีมากขึ้นบางคนพบรักกับคนต่างชาติเลยนะนะคะฉะนั้นมองว่าคนโสดนี่ก็ยังมีโอกาสแหละนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ยังปรับกันได้นะยังเป็นความรักที่ยังรักกันอยู่นะคะหรือยังพยายามที่จะ ปรับตัวกันนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะส่วนสุขภาพร่างกายเนี่ยนะคะไพ่ยิปซีก็สรุปว่าสุขภาพร่างกายนี่ยังถือว่ายังแข็งแรงนะคะแต่สิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังก็คือปัญหาไขมันในเลือดสูง ความดันนะคะหัวใจมดลูกช่องท้องนะคะแล้วก็บางคนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีด้วยแล้วก็คนไหนที่มีความคิดที่จะไปผ่าศัลยกรรมหรือเสริมความงามนะคะก็ต้องดูในเรื่องของความพร้อมของร่างกายด้วยก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขนะคะจะชี้นำว่าอย่างไรนะคะไพ่แสงสุขบอกว่าการทำงานต้องใช้เวลานะคะรวมถึงการทำงานยังติดขัดหรือยังมีปัญหานะอันนี้ให้รอบคอบนะคะรวมถึงอาจจะมีเรื่องของการปรับปรุงบางอย่างไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงเรื่องระบบงานนะคะหรือว่าการปรับปรุงในเรื่องของอุปกรณ์นะคะเครื่องมือต่างๆนะคะหรือการถูกตรวจสอบต่างๆในช่วงเดือนนี้ด้วยนี้ให้รอบคอบอาจจะเป็นเดือนที่บางทีแบบมีการปรับโครงสร้างงานแล้วนะเราดันโชคร้ายอะถูกถูกบีบนะลดตำแหน่งลดเงินเดือนนะคะหรือว่าอาจจะถูกปรับให้ไปอยู่อีกส่วนหนึ่งบางคนโชคร้ายหน่อยถูกบีบให้ออกจากงานเลยอันนี้ก็ให้รอบคอบด้วยแล้วก็สุขภาพร่างกายนี่นะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังเพราะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้เรื่องของการทำงานอาจจะติดขัดไม่ราบรื่นได้อันนี้ก็มองว่าการทำงานนี่ไพ่แสงสุขยังเตือนอยู่นะคะเป็นเดือนที่เราต้องลงไปพูดคุยนะโดยเฉพาะคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองอะนะต้องใส่ใจต้องเน้นการบริการดูแลรักษานะคะหรือว่าให้ความประทับใจอะกับกลุ่มลูกค้าต่างๆนะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะเป็นเดือนที่ไพ่แสงสุขบอกมีภาระเยอะนะบางคนเนี่ยมีการแบบมีลูกเพิ่มไงมีภาระเยอะหรือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้นะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวนี่แหละนะคะเป็นเดือนที่ยังต้องระมัดระวังหรือค่อนข้างเครียดมากๆในเรื่องของการเงินนะคะนี่ก็ยังเตือนเรื่องของการเงินนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับ ไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีโอกาสนะที่จะพบความรักนะอาจจะเป็นความรักวัยเด็กนะคะหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เคยคบหากันมาแล้วนะคะความรักหรือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเป็นช่วงที่อาจจะเพิ่งเริ่มพัฒนานะหรืออาจจะกลับมาพูดคุยกันอีกรอบนึงนะคะแต่เป็นความรักที่ยังไม่ยืนยาวนะฉะนั้นยังต้องค่อยๆคุยหรือปรับกันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นเดือนที่ต้องปรับความสัมพันธ์กันยังมองว่ายังเป็นคู่กันอยู่นะ ถ้ามีปัญหาอะไรนะยังเคลียร์ใจกันได้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะ ให้ระมัดระวังเรื่องของการปวดหลังนะคะ มองว่าไพ่เสียงสุขบอกสุขภาพไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรมาก แต่เรื่องของอาการปวดกระดูกนะคะ อาจจะเข้ามาบ้างนะคะ เป็นเดือนที่ต้องไปทำบุญหรือสร้างกุศลให้เยอะๆนะ จะทำให้ปัญหาหรือในเรื่องของสุขภาพต่างๆดีมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันเป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์อิทธิพลของการเดินทางเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ เรื่องของการเดินทางต่างๆจะเกิดขึ้นแต่นะเป็นการเดินทางที่จะติดขัดไม่ราบรื่นนะ บางคนเนี่ยนะคะอาจจะถูกเลื่อนถูกชะลอไปก่อน หรือมีปัญหาความคลาดเคลื่อนหรือสัญญาบางอย่างนะอาจจะไม่เป็นไปตามที่คิดเอาไว้นะนี่ยังต้องระมัดระวัง ส่วนในเรื่องของการเงินนี้ค่าใช้จ่ายการเงินยังเกิดขึ้น หรือการเงินที่เราคาดหวังไว้จะได้ช้าหรือมีโอกาสจะไม่ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดหลีกเลี่ยงไปก่อนค่ะ คนที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่ความรักที่จริงใจนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะเป็นความสัมพันธ์รักที่ต้องปรับกันในช่วงเดือนนี้นะ อาจจะมีช่องว่างหรือไม่มีเวลาให้กันเลย หรือคู่ครองของเราอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ เกิดขึ้นก็ได้นะ อันนี้ต้องปรับกันให้มากๆ คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่ดาบ เข้ามาทับอยู่ในวันของตัวเองนะ อาจจะมีปัญหาการทำงานนะเกิดขึ้นนะ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการโยกย้ายนะคะ หรือว่าปัญหาติดขัดต่างๆยังเกิดขึ้นนะ คือบางคนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนหรือถูกโยกย้ายหนักหน่อยให้ออกจากงานเลยนะ ถูกปลดฟ้าผ่าแบบนี้ อันนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ จะมีคนเข้ามาเลื่อยขาเก้าอี้อ่ะเดือนนี้ อันนี้ให้รอบคอบต้องควบคุมเรื่องของลมอย่าใจร้อนเด็ดขาด ระมัดระวังปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือปัญหากับผู้ใหญ่ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานข้าราชการสืบสวนสอบสวนนะคะ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะ ทำงานเป็นแพทย์นะคะ เป็นพยาบาลถูกโฉลก ขายประกันภัย ขายประกันชีวิตนะคะ อันนี้ถือว่าถูกโฉลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพอุบัติเหตุต่างๆ อันนี้มองว่าถูกโฉลก เป็นช่าง เป็นวิศวะนะ อันนี้ถูกโฉลกนะ งานข้าราชการทหารตำรวจใช่เลยนะ หรือว่าขายเกี่ยวข้องกับเรื่องของเหล็กโลหะอะไรต่างๆนะ หรือบางคนเนี่ย คือ ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลับมีดขายอะนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของเหล็กโลหะต่างๆเนี่ยการทำให้เป็นรูปเป็นทรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าตกแต่งภายในเนี่ย อันนี้ก็มองว่าถูกโฉลกนะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะ ด้วยอิทธิพลของไพ่ดาบหรือความว้าวุ่นใจเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็มาทับอยู่ในช่วงวันของตัวเองพอดีเลยนะ ก็อาจจะเป็นช่วงเดือนที่เราต้องระมัดระวัง แล้วก็อย่าอารมณ์ร้อนเด็ดขาด เพราะอารมณ์ร้อนจะนำมาซึ่งปัญหานะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดอุปสรรคค่อนข้างเยอะ การเงินค่าใช้จ่ายมาก มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงนะ อันนี้ให้รอบคอบนะ การซ่อมแซมต่อเติมก็อาจจะมากกว่าคนอื่นเขาหน่อยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี้ไม่โดดเด่นนะคะ หลีกเลี่ยงไปก่อน ถึงแม้ว่าจะมีเข้ามา แต่มีโอกาสที่จะผิดหวังสูง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีความไม่เข้าใจกันค่อนข้างมาก อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ การตัดสินใจเนี่ยค่อนข้างที่จะผิดพลาดนะ ฉะนั้นเดือนนี้ต้องใจเย็นๆให้มากที่สุด สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะ นี่ต้องรอบคอบด้วยนะคะ อุบัติเหตุการผ่าตัดนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารนี้ถือว่าดีนะคะ ถึงแม้ว่าอิทธิพลของไพ่เสียหายเนี่ยจะค่อนข้างมาก แต่ด้วยผลงานน่ะนะคะ ค่อนข้างดีแล้วก็ผู้ใหญ่ยังเข้ามานะ ให้การช่วยเหลืออยู่ หรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นยังมีทางออก เห็นไหมคะ ฉะนั้นมองว่านะ ในเรื่องของการทำงานยังเกิดโอกาสที่ดี หรือยังมีเพื่อน มีกัลยาณมิตรที่ดีนะ เข้ามาแก้ไขปัญหาให้นะคะ การเงินรายได้ยังดีอยู่นะคะ แต่เดือนนี้ยังก็ต้องควบคุมเรื่องของการเงินโดยเฉพาะก่อนจะเซ็นอะไรลงไป ไม่ว่าจะเป็นเช็คหรือเอกสารด้านการเงินต้องตรวจสอบให้ดี ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะ อาจจะมีเรื่องของโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก ก็คืออาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเดือนที่เรารู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันมานานละนะคะ ก็อยากจะพัฒนานะคะ ในเรื่องของความรักให้ ให้มีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยกระดับมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ ก็มองว่าความรักมีโอกาสแหละ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่ดี โดยเฉพาะคนที่มีคนรักอ่ะ อาจจะเป็นช่วงเดือนที่รู้สึกว่าอยากจะแต่งงานละนะคะ หรืออยากจะมีเรื่องของการใช้ชีวิตที่เป็น คู่รักนะคะ หรือว่าเป็นสามีภรรยากันนะคะ หรืออยากมีงานมงคลนั่นแหละ สามีภรรยาก็รักกันนะคะ ค่อนข้างมากในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ อิทธิพลของไพ่นะคะ เก้าไม้เนี่ยเข้ามาทับอยู่ในวันของตัวเองนะ ก็อาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงปรากฏขึ้นบ้างนะคะ คือไพ่การโยกย้ายมันเข้ามาไง ย้ายงานเปลี่ยนงาน หรือโยกย้ายตำแหน่งนะคะ ในช่วงเดือนนี้รวมถึงบางคนนี่ไม่มีการโยกย้ายอะไรเลย แต่เป็นเดือนที่ต้องใช้ประสบการณ์ของตัวเองเข้าไปฝึกเด็กนะ หรือว่าเข้าไปอบรมนะคะ เด็กในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของความรับผิดชอบเข้ามาด้วยนะ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของประสบการณ์ทำให้เกิดโอกาสใหม่ๆ หรือเกิดการเริ่มต้นเช่นเดียวกันนะคะ บางคนก็มีความคิดว่าอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายงานนะ ก็ใจเย็นๆ รอดูสถานการณ์ไปก่อน ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ รายได้ยังมาจากงานอยู่นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ก็เป็นเดือนที่มองว่ายังไม่โดดเด่นนะ แต่ว่าอาจจะมีคนเข้ามาคุยนะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ หรือสามีภรรยานะคะ เป็นเดือนที่จะมีความหึงหวงกันนะ อันนี้ต้องปรับกันด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีเนี่ยนะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะ ที่มีอิทธิพลของไพ่ห้าไม้นะ เข้ามาทับอยู่ในวันของตัวเองนะ ก็เป็นเดือนที่มีการแข่งขัน มีการต่อสู้นะ ในเรื่องของการทำงานค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ปัญหาความขัดแย้งหรือปัญหาภายในนี่อาจจะเกิดขึ้นบ้าง แต่เป็นปัญหาระยะสั้นนะ มองว่านะคะ ในเรื่องของการปรับโครงสร้างต่างๆนะคะ หรือว่าในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นนะ ยังนำในเรื่องของการทำงานหรือการร่วมงานกันเนี่ยนะคะ หรือการขยับขยายนะคะ ในสิ่งต่างๆเกี่ยวข้องกับงานนี้จะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นนะ ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังก็คือเป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยกับงาน เป็นเดือนที่อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ ต้องเน้นในเรื่องของการประสานงานนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม หรือการทำงานนะร่วมกันเนี่ย สองถึงสาม คนขึ้นไป หรือธุรกิจที่ทำอยู่ ต้องเน้นในเรื่องของการโฆษณาหรือการประชาสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเดือนนี้มันจะทำให้เกิดโอกาสที่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น แต่รายได้การเงินจะกลับมามีสภาพการเงินที่ดีแน่นอนนะคะ ก็ให้รอบคอบในช่วงเดือนนี้นิดนึงนะคะ การลงทุนการเงินค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมีมาก แต่ว่านะคะ พอผ่านในเรื่องของปัญหาไปแล้ว รายได้การเงินก็จะค่อยๆกลับมานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ก็มีโอกาสนะที่จะมีคนเข้ามาคุยแต่ยังไม่โดดเด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งกันนะ แต่ยังปรับกันได้นะคะ คนที่เกิดนะคะในวันศุกร์นะนี่ถือว่าดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานก็เกิดโอกาสนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม การเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ๆจะเข้ามา ธุรกิจสื่อออนไลน์ ธุรกิจไลฟ์สดนะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารการเจรจานะ ความสวยความงามนะคะ อันนี้มองว่าถูกโฉลกหมดเลยนะคะ คนที่ทำงานประจำก็ถือว่าเป็นเดือนที่จะเกิดโอกาสใหม่ๆในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสนะ เป็นเดือนที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักค่อนข้างมาก ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ยังรักกันนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของความสุขหรือความสดใสค่อนข้างมากนะคะเดือนนี้นะคะ ถ้ามีเรื่องของความคิดที่จะเดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศ การขอทุนต่างๆ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีความคิดที่จะแต่งงาน หรือว่าอาจจะมีความคิดที่จะขอสัญชาติ ขอวีซ่าต่างๆ นะ มองว่าน่าที่จะเกิดโอกาสหรือมีข่าวดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะ ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆ เป็นเดือนที่สบายๆนะคะ มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง มีเรื่องของการเริ่มต้น มีข่าวดีแล้วก็มีเรื่องของการเดินทางปรากฏขึ้นด้วยนะคะ การเงินรายได้นี่ยังดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะ แต่เป็นความรักที่ยังเป็นเพื่อนกันน่ะ แล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ เดือนนี้ถือว่าราบรื่นนะคะ เป็นไพ่ที่มีชื่อเสียงด้วยนะ มีคนรู้จักมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีข่าวดีในหลายๆเรื่องเข้ามานะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันอังคารนะคะ วันศุกร์ และก็วันเสาร์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้ก็คือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันพุธ และก็วันพฤหัสบดีนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ